หายหน้าหายตาไปสี่วันนะครับ ก็ที่ผ่านมางานสอนค่อนข้างยุ่งเลย แล้วก็มีงานขายขนมปังอีก จะมาทำ shio pan กัน นี่ก็กำลังเปิดเขียงขายเนื้อนะครับ สันใน ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะหมักเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ เรียกว่า bulk fermentation ครั้งนี้เนี่ยก็จะมาเปลี่ยนวิธีการทำงาน แต่ว่ายังคงหมักนานอยู่เหมือนเดิม ขนมเปี๊ยะหรือ shio pan วันรุ่งขึ้นนะครับ ตีสามเวลาเดิม ขึ้นรูป shio pan ไปก็ง่วงนอนไป หน้าตาไม่ค่อยรับแขกนะครับ ขึ้นรูปเสร็จก็เอาไป proof proof ได้ที่แล้วก็โรยเกลือนำเข้าอบ อบในเตาคอมบิสุดโมเดิร์นของเรา หลังจากที่ประกาศขายเล่นๆไปในคลิปที่ผ่านมานะครับ มีคนติดต่อมาจริงๆ <laughs> ล้นหลามมากครับ สองท่านด้วยกัน สรุปว่าไม่ขายนะครับ ใช้อยู่ ในคลิปนั้นพูดเล่นๆ นี่ก็เป็นหน้าตาขนมปังบางส่วนนะครับ จริงๆยังมีอยู่อีกหลังร้านนะครับ แต่ว่าโต๊ะมันวางไม่พอ